ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับใครที่มองหารถไถนะครับ ก็เป็นรถไถราคาถูกนะ เอาราคาแบบเล้าๆไปเลยครับ เอ่อ แอดแถมแบตเตอรี่ให้นะครับ แบตเตอรี่นี้เป็นแบตเตอรี่ของรถกระบะเนาะ ถอดมาจากคันนี้ครับ รถกระบะคันนี้ ก็เดี๋ยวแถมรถแบตเตอรี่ของไอเนี่ยฮะ ให้ไปเลย แล้วก็ยางนะครับ เปลี่ยนยางในให้นะครับ เป็นยางในล้อหลังนะ เป็นยางใน แปดจุดสาม ยี่สิบสอง นะครับ เปลี่ยนไปคู่หนึ่งเลย แล้วก็ยางหน้าในเปลี่ยนยางนอกให้ใหม่ แล้วก็ยางในด้วยครับ แต่ว่าค่ายางนี่ประมาณ ประมาณสี่พัน สี่พันกว่าบาทนะครับ ไม่รวมแบต ก็จะมารีวิวรถไถนะครับ เป็นรถไถรุ่น Kubota รุ่น แอล สิบสาม จี นะครับ แอล หนึ่งสาม จี ครับ ตัวนี้อายุประมาณ ห้าสิบสาม ปีนะครับ เป็นเครื่องยนต์สูบตั้งนะครับ ผม เอ่อ ตัวหัวฉีดของเขานะครับ ตัวหัวฉีดตัวนี้นะครับ หัวฉีดมันจะคล้ายๆกับพวกรถไถเดินตามนะครับ จะคล้ายกับพวกรถไถเดินตามนะครับ ก็ฉีดน้ำมันไปที่ลูกสูบนะครับ อันนี้เป็นลูกสูบตั้งนะครับ เป็นลูกสูบเหล็กนะครับ ปอกเหล็ก จะไม่เหมือน Kubota รุ่นใหม่ๆนะครับ เป็นสูบเดียวนะครับผม สูบเดียวนะครับ ขนาด สิบสาม แรงม้านะครับ ก็อายุอานามก็ ก็ตามอายุเลยครับ ห้าสิบ กว่าปี แต่รถยังวิ่งได้นะครับ เดี๋ยวลุงสาธิตการขับให้ดู พี ที โอ ใช้งานได้นะครับ ใครที่จะเอาไปสูบนงสูบน้ำนี่ได้เลยครับ เกียร์เกอร์นี่ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับผม ก็อาจจะมีรั่วซึมบ้าง เพราะว่ารถมันนานนะครับ ก็ได้ยางใหม่ ยางคู่หน้าใหม่นะครับ ยางหลังก็ถือว่าสภาพดีอยู่ แอดใส่เสื้อให้แล้วนะครับผม ใส่เสื้อรองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางในให้ใหม่นะ ยางใน ยางในเก่ายัง ยังอยู่ครับ มาที่บ้านก็มาดูได้ อันนี้ยางในใหม่แล้วก็ใส่เสื้อให้ใหม่ครับ อืม ท้าย พี ที โอ นี่ใครจะเอาไปสูบน้ำนะครับ เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวอเนกประสงค์ได้เลย เหมือนพวก เอ่อ เครื่องสูบน้ำแถวๆจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะฮะ ที่เอาไปสูบน้ำกัน ก็ตัวนี้ก็เหมาะนะครับ ตรงพวกท่อนเกียร์มันถูกครับ รถรุ่นนี้ท่อนเกียร์ ท่อนเกียร์ก็อยู่ท่อนละ สี่พัน นะครับ ไม่รวมฝาไฮ รวมฝาไฮก็อยู่ประมาณ หกพัน บาท ก็ใครที่จะเอาไปสูบลงสูบน้ำ รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถดีกว่ารถแปลงนะครับ ราคาเท่านี้ดีกว่ารถแปลงวิ่งได้ครับ นี่เปลี่ยนใส่เสื้อยางในให้ใหม่นะครับผม ดอกยางเหลือเยอะครับ แอดได้มาก็มาเก็บงานเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางนี่ยางขนขนเขินยังอยู่นะครับ ขนยางยังอยู่เลย ทำสีกระทะล้อเปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะฮะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็นี่ครับหัว หัวฉีดมันจะมาด้านบนครับเดินระบบน้ำมันใหม่นะครับก็ใช้ของ รถยนต์นะครับเอาของรถยนต์มาใส่นะครับแล้วก็เดินระบบใหม่พูดง่ายๆคือเอาไว้แยกนะฮะเวลาที่น้ำมันมัน มันเขาเรียกว่ามันขาดช่วงนะ ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ จะเปิดให้ดูเลย อ่ะ ก็ต้องเช็คเกียร์ให้มันว่างนะฮะ แต่สตาร์ทดูอาจจะเผาหัว สักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสามสิบวินะครับรถไถพวกนี้เป็นรถไถโบราณเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ จะเหมือนพวกเครื่องคูโบต้านะสูบเดียว ไม่มีไอนะครับผมเครื่องเป็นไปได้อย่างไรครับอายุห้าสิบกว่าปีแต่ไม่มีไอนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ยังแน่นอยู่เอาไปใช้สูบลงสูบน้ำได้อีกเป็น สิบสิบยี่สิบปีนะครับเป็นเครื่องยนต์สิบสามแรงม้านะครับ แล้วก็ได้ชุดกงชุดเกียร์ด้วยโอเคครับปิดการรีวิวนะครับผมใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับผม เป็นรถโบราณครับจะไปเก็บสะสมก็ได้เอาไปลากคงลากของไป ทุ่งนงทุ่งนาไปไล่ก็ได้ครับหรือ จะเอาไปสูบน้ำก็ได้ซึ่งแถวชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะครับชอบ เครื่องยนต์สูบเดียวเนื่องจากมันประหยัดน้ำมันนะครับ ก็โอเคครับติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับสำหรับวันนี้มาเพียงแค่นี้ ใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรได้สวัสดีครับ นะฮะเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญรถไถนะครับ ลุงฮะ อายุน่าจะรุ่นหลานลุงนะครับ อายุรถก็ห้าสิบกว่าปีนะครับ เดี๋ยวให้สตาร์ทแล้วก็ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับผม นี่ แอล หนึ่งสามนะครับ อ่า นี่ เครื่องอาจจะเย็นนะครับ มีคันเร่งมืออย่างเดียวนะครับ โอเคเนี่ยให้ลุงลองขับดูนะ ก็ทำสีสี่ล้อนะครับผม โอ้โห ดีดดีจังเลย รถขับวิ่งได้นะครับ เครื่องไม่มีไอเลยครับ ยางดีสี่เส้นเลยพอดีแอนเพิ่งเปลี่ยนยางหน้าไปสองสองเส้นนะครับ แล้วก็ยางในยางหลังไปคู่หนึ่งครับ เฉพาะยางในหมดไปสี่สี่พันกว่าบาทแล้วครับ ก็เป็นพวงมาลัย power นะครับผม power power ดึงอย่างเดียวครับ อ่ารถเนี่ยไม่มีไอเลยครับ ก็เดินระบบน้ำมันใหม่ ยางใหม่ ยางหน้าใหม่นะครับ เดี๋ยวจะลอง พี ที โอ ให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ถอยหลัง เดินหน้าไปแล้วนี่นะครับ รถสูบเดียวนะครับผม รุ่น Kubota แอล หนึ่งสาม จี นะครับ หายากนะ อ๋อเดี๋ยวลอง พี ที โอ ครับ อ่าปลดเกียร์ปลดเกียร์ว่าง เกียร์ว่าง อ่า โอเค เดี๋ยวลุงจะลอง พี ที โอ ให้ดูนะครับ โอเค เนี่ยเหยียบคลัตช์ โอเค พี ที โอ ใช้ได้นะครับผม โอเค เรียบร้อย ดับเลยครับ ดับ ดับ เรียบร้อย โอเคครับ ขอบคุณลุงสาธิตมากครับผม อันนี้ ก็ เรียบร้อยนะครับผม รถห้าสิบกว่าปีนะครับห้าสิบสามปีครับ เปลี่ยนยางในให้ใหม่ครับ เปลี่ยนล้อหน้านี่เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ ยางนอก คู่หนึ่งครับ ยางนอกสองเส้นเลย
ห้าสิบสามผมห้าสิบแปด
<laughs>
เด็กกับผมห้าปี
ได้ครับ โอเคครับผม